มาดูราคาทองล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2563 มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในสุดสัปดาห์แบบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2563 ประกาศเมื่อเวลา 9:10 น.ซึ่งเป็นการประกาศครั้งที่ 1 ของวันนะครับ โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับราคาลดลงไป 100 บาททันทีนะครับ ถือว่าในช่วงนี้ราคาทองอยู่ในช่วงขาลงนะครับ แต่ว่าเป็นการปรับตัวลดลงไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนนะครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,550 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,650 บาท มาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,849 บาท รับซื้อเป็นบาทอยู่ที่บาทละ 28,030 บาท 84 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 29,150 บาท เรามาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึงกันก่อน ราคาจะอยู่ที่ 3,644 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 4,044 บาท ขยับมาต่อที่ราคาทอง 1 สลึง ราคาจะอยู่ที่ 7,288 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,788 บาท มาต่อกันที่ราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ 14,575 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 15,075 บาท และราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 29,150 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 29,650 บาท และมาปิดท้ายกันที่ราคาทอง 2 บาท ราคาจะอยู่ที่ 58,300 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 58,800 บาท ซึ่งค่ากำเนิดดังกล่าวเราคิดคร่าวๆอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ 500 บาทก็อาจเป็นได้ทางที่ดีนะครับ ก่อนที่จะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ